สวัสดีครับ
ครับ
สัมภาษณ์ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปที่
ขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันนานนะคะพี่ขอ
เออ มาเดี๋ยวออกข่าวไม่ทันนะ
ใช่ขอสั้นๆนิดเดียวว่ามาเพื่ออะไร
สั้นๆเรามาทำอะไรแค่นั้นแหละรับมอบหมายมาทำอะไร
โอเคครับ ชุดแรกเนี่ยก็คือมีอยู่7คนนะครับมูลค่าความเสียหายที่52ล้านนะครับแล้วก็ชุดที่2เนี่ยนะครับก็มีการรวบรวมแล้วก็ติดต่อประสานงานกันอยู่นั่นก็คือว่าจะมีผู้เสียหายเข้ามาเพิ่มอยู่ประมาณ9คน นะครับ
วันนี้เรามาชุดแรกหรือชุดที่สอง
อันนี้คือชุดแรกครับชุดแรกเนี่ยมีทั้งหมด7คนนะครับก็จะมีในเรื่องของการ โฆษณาหรือว่าการหลอกให้ลงทุนเกี่ยวกับการขุดบิตคอยใน
ทีเดียวเลยดีกว่าจะได้ไม่พูดหลายรอบ
โอเคได้
วันนี้มาปอททำอะไรครับ
ครับวันนี้เรามาปอทนะครับเพื่อที่จะ นำเรื่องนะครับเกี่ยวกับการร้องเรียนของ ผู้เสียหายนะครับเกี่ยวกับการลงทุนในเหมืองบิตคอยนะครับนั่นก็คือ ชื่อบริษัทของ ที่เรามาร้องเรียนก็คือบริษัท HashBX นะครับเพื่อที่จะทำให้ทางปอทนะครับหรือว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับทำการตรวจสอบนะครับว่าได้มีการลงทุนหรือว่าประกอบกิจการตามที่มีการโฆษณานะครับให้กับทาง กลุ่มผู้เสียหายเนี่ยได้ลงทุนไปเนี่ยจริงหรือไม่นะครับและรูปแบบในการประกอบการเนี่ยนะครับเป็นไปตามที่โฆษณาหรือไม่นะครับเพราะว่ามีการโฆษณาไปหลายส่วนนะครับเป็นณปัจจุบันเนี่ยทางฝ่ายของผู้เสียหายนะครับเบื้องต้นที่ทาง ผมนะครับแล้วก็ทีมงานที่ได้รวบรวมมาเนี่ยนะครับมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ7ท่านมูลค่าความเสียหายเนี่ยอยู่ประมาณ52ล้านนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็อยู่ตรงที่ว่า กลุ่มของผู้ที่ลงทุนตามคำเชิญชวนการโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีจำนวน หลายรายนะครับเบื้องต้นก็ติดต่อประสานงานเข้ามาอีกก็มีประมาณ9รายซึ่งจะได้มีการรวบรวมข้อเท็จจริงนะครับรวบรวม การมอบอำนาจแล้วก็นัดหมายกับทางปอทหรือว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเพื่อเข้ามาให้ปากคำหรือว่าให้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับผม
ลักษณะของการหลอกลวงเป็นในลักษณะ
ครับลักษณะของการหลอกลวงนะครับนั่นก็คือได้มีการอ้างว่าจะ ประกอบธุรกิจทางด้านการทำเหมืองขุดบิตคอยน์เหมืองขุดบิตคอยน์ในลักษณะตรงนี้ก็คือว่ามีการ เหมือน เป็นการที่ ทำเหมืองขึ้นมาเหมืองในลักษณะของคริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็คงจะทราบกันว่าเหมืองคริปโตเคอเรนซีเนี่ยสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างนะครับนั่นก็คือ เหมืองคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะต้องมีการถอดรหัสนะครับในการทำธุรกรรมของคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการถอดรหัสหรือว่าการขุดเหมืองแบบ ของเฉพาะเหรียญบิตคอยน์นะครับแล้วก็ส่วนเหรียญอื่นๆเนี่ยยังอยู่ในรายละเอียดที่ผมต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีการเชิญชวนอย่างไรหรือไม่ครับ
ผู้เสียหายลงทุนอย่างเดียวหรือว่าไปร่วมขุดด้วย
ผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปลงทุน ในคำเชิญชวนครับไม่ได้มีการขุดเองนะครับโดยฝ่ายผู้ เชิญชวนนะครับ มีการโฆษณาในเรื่องของผลประกอบการนะครับ ว่ามีสัดส่วนของรายได้นะครับ ต่อวันเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลงทุนไปแล้วเนี่ยนะครับ สามารถที่จะใช้ หน่วยลงทุนตัวเนี้ยนะครับ ตลอดชีพแบบนี้นะครับ ซึ่งเก็บเกี่ยวตลอดชีพครับ
เขาบอกไหมคะว่าจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่กลับมาจากการ
เบื้องต้นที่เราตรวจสอบนะครับ ตามข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์นะครับ หรือว่าในสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็มีการโฆษณาว่า ผล ลงทุนไปนะครับ จะได้กลับมาเนี่ยต่อวันร้อยละ 2 ถึง 30% นะครับ แล้วก็เป็นการลงทุนระยะยาวนั่นคือตลอดชีพนะครับ สามารถตกเป็นมรดกให้กับทางทายาทหรือว่า มีการจำหน่ายจ่ายโอนให้กับใช่เปลี่ยนมือได้ครับผม
เปลี่ยนมือได้
ครับ
เคยได้เงินมาบ้างไหมฮะที่ลงทุนไป
มีการได้กลับมาครับ แต่ว่าในตัวเลขที่สัดส่วนเนี่ยนะครับ ที่ลงทุนไปกับการที่ได้กลับมาเนี่ย มันมีข้อแตกต่างกันพอสมควร ดังนั้นเนี่ยอย่างเช่นลงทุนไป 30 ล้านเนี่ยได้มากลับคืนมาแค่30,000 หรือ100,000อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือในกลุ่มของผู้เสียหายกลุ่มแรก
อันนี้คือเป็นกำไรอย่างเดียวหรือว่า ไม่รวม ที่ได้กลับมา
เห็นว่าอ้างว่าเป็นกำไรนะครับ คืออ้างว่าเป็นการขุดนะครับ เมื่อมีการ แลกเปลี่ยน ในเรื่องของเหรียญอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ เป็นผลตอบแทนกลับมาเพียงแค่ตัวเลขเพียงแค่หลัก 30,000 ถึง 100,000 อย่างเงี้ยนะครับ ครับ ในกลุ่มของผู้เสียหายชุดแรกนี้นะครับ
ชุดแรกที่7 คนเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมครับ
7 คนนี่ที่บอกว่ามูลค่าความเสียหาย อยู่
52 ล้าน
52 ล้านนี่เป็นเงินลงทุนไปเท่าไหร่
ครับ เป็นเงินลงทุนครับที่
เป็นเงินลงทุนเลย
52 ล้านนะครับ แต่วิธีการลงทุนก็คือมีการใช้แลกเปลี่ยนเป็นบิตคอยเพื่อที่จะนำบิตคอยเนี่ยเข้ามาสู่
อืม
ในเรื่องของการลงทุนในบริษัทที่อ้างว่าจะขุดเหมืองนะครับ ก็คือคริปโตเคอเรนซีตัวนี้นะครับ ครับ
นี่เราจะมาร้องให้ดำเนินคดีเกี่ยวกับอะไรฮะ
เบื้องต้นนะครับ ผมได้ประสานกับทางท่านผู้กำกับนิติพัฒน์นะครับท่านก็ได้อำนวยความสะดวกว่า
ครับ
อยากจะให้ทำการตรวจสอบเรื่องของการประกอบธุรกิจทางด้านคริปโตเคอเรนซีว่าเป็นไปตามพระราชบัญญัติ
อืม
ทรัพย์สิน สินทรัพย์ดิจิทัลหรือไม่นะครับ ตามพรบปี 61 นะครับ
อืม
แต่พอคราวนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเรามาไล่เรียงในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าสิ่งที่ทางบริษัทผู้ประกอบธุรกิจในการขุดเหมืองนะครับ มีเข้าข่ายในเรื่องของการกระทำทางด้านอาชญากรรมอะไรบ้าง เราก็คงจะต้องดำเนินการไปตามนั้น
อืม
นะครับ แต่ในลักษณะ ในความผิดหรือว่าสิ่งที่เราร้องเรียนนะครับ กรณีนี้มันยังไม่ทราบแน่ชัดว่าการประกอบธุรกิจนั้นเนี่ยเป็นการประกอบธุรกิจเป็นไปตามคำโฆษณาชี้ชวนหรือไม่นะครับ
อืม
เบื้องต้นก็มีการประสานไปกับทางกลต.นะครับสำนักงานคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์นะครับ เพื่อที่จะดูว่าการกระทำของ
อืม
บริษัทดังกล่าวเนี่ยนะครับ ได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของ คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ในเรื่องของการประกอบธุรกิจทางด้านสินทรัพย์ดิจิทัลหรือไม่ครับผม
อืม ดำเนินคดีกับใครบ้างฮะบริษัทเนี้ย
บริษัทแล้วก็ ตัวของกรรมการครับผม
กรรมการทุก
แล้วก็อาจจะต้อง กรณีนี้ก็คงจะต้องเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานที่จะดูว่า ในการประกอบธุรกิจนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นการต้องห้ามในกฎหมายอื่นด้วยหรือไม่เช่นการตั้งพื้นที่ตั้งโรงงานอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ในการประกอบธุรกิจในการขุดเหมืองครับผมเด็กรุ่นใหม่ นะครับที่มีความสนใจทางด้านคริปโตเคอเรนซีระดับหนึ่งนะครับก็เลยคิดว่าทางบริษัท ที่มีการโฆษณาเชิญชวนเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการ ในเรื่องของ การประกอบธุรกิจในเรื่องของการขุดเหรียญขุดอะไรต่างๆได้จริง
บริษัทนี้มันเป็นบริษัทลูกของบริษัท
ไอ้ Crypto Mining Farm หรือเปล่าครับ
อะไรนะ
มันเป็นตัวเดียวกันกับบริษัท Crypto Mining Farm ที่เคยมีข่าว
ไม่ครับเป็นคนละบริษัทน่าจะเป็นบริษัทที่เป็นคู่เทียบคู่แข่งผมไม่แน่ใจนะแต่เป็น
เป็นบริษัทคู่แข่งแต่ไม่ได้เป็นบริษัทเกี่ยวข้องกัน
ใช่ไปได้ตามที่มีคำโฆษณาคำเชิญชวนหรือไม่ใช่ไหมครับครับผม
วันนี้เราเอาหลักฐานอะไรมาบ้าง
ก็จะมีหลักฐานก็คือ วิธีการโฆษณาครับผมแล้วก็
คำโฆษณา เอกสารสัญญามีไหม
เอกสารตัวนี้มันจะมีการสัญญาครับ ถ้าในมุมมองก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของ
การโอนเงิน
ใช่ครับเป็นการโอนเงินโอน บิตคอยเข้าไปครับเป็นการโอนหลักฐานเกี่ยวกับ
ผ่านการโอนเงิน
การลงทุนแล้วกันนะครับที่เป็นในรูปแบบของ เหรียญคริปโตอะไรต่างๆแล้วก็ มีการพูดคุยกันในระดับหนึ่ง
ข้อเท็จจริงว่า
ข้อกฎหมาย
ตกลงมันไม่ใช่เอะอะก็บอกว่า หลอกให้ลงทุนหลอกให้ลงทุน
อยู่ที่ข้อเท็จจริง
ถูกไหม
เป็น
ไม่นี่พอดีพี่คุยกับเราก่อน
เป็นทนายใช่ไหมครับทนายมอบอำนาจ
ครับครับผม ครับเป็นผู้รับมอบอำนาจ
เชิญเดี๋ยวคุยกับร้อยเวรเลยอะไรมา
อ่า
อะไรมา เอกสารมอบอำนาจ
ครับ
โทษนะคะพี่เคยไปร้องกองปราบ
ยังครับมีเพียงแค่ปรึกษากับทางกองปราบ
หลอกให้ เรื่องร้องทุกข์หรือเรื่องหลอกให้ มันต้องมาเรื่องอะไรร้อง ทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีถูกไหม ถูกไหมโอเค เรียนใคร
แต่หน้านี้แก้ไขไหมครับ
หนังสือมอบอำนาจ
จะอยู่ข้างหลัง
กี่คน
มีชุดแรกนี่คือ7คนครับท่านแต่ว่ายังมีชุดที่ทำหนังสือมอบอำนาจมาให้เนี่ย อีกประมาณ9คนครับท่าน
บริษัท HBX ถูกไหม
ครับ
สำนักงานตั้งอยู่ที่ ไหน
อ่า
รัชดา
ครับห้วยขวางรัชดา มีอีกชุดหนึ่งไหม ไม่มีอีกชุดหนึ่งไหม
เขาทำกิจการอะไร
ในเรื่องของการทำ
วัตถุประสงค์
จ่ายผลตอบแทนที่อ้างเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ อ้างว่าจะได้จากการขุดนะครับก็คือขุดเนี่ยก็คือหมายถึงว่า เมื่อไปซื้อเครื่องมาแล้วนะครับเครื่องมีแรงกำลังขุดที่จะเข้าไปทำสมการเกี่ยวกับการ
30% ต่อเดือน
ครับ ต่อวันครับอันนี้
ต่อวัน
ครับต่อวันอันนี้น่าจะลงมาผิด
ต่อวัน
ครับต่อวันครับ
คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ต่อเดือน ไปคิดดูร้อยละเท่าไหร่
ครับครับ
ต่อเดือน เพราะว่าธนาคารมันจ่ายผู้เสียหายเนี่ย เขาลงทุน เท่าไหร่ถูกไหม
ครับ
พอลงทุนเท่าไหร่แล้ว